ไม่กล้าพูด ไม่รู้จะพูดอะไรดี ไม่กล้าทำวิดีโอ ไม่รู้จะอัดอะไรดี ไม่กล้าที่จะเอาหน้าตัวเองออกมาทำการตลาด ปัญหาเหล่านี้นะคะ จะหมดไปถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าจะต้องทำวิดีโอนะคะเพื่อที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ จะสร้างตัวตนยังไงนั่นก็คือการที่เราเอาตัวเองนะคะออกมาสู่หน้ากล้องออกมาให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้รู้จัก แต่ก็มีหลายๆคนค่ะที่กลัวว่าเราจะพูดไม่ฉะฉาน กลัวว่าเราจะแต่งตัวไม่เป็น กลัวว่าเราไม่สวยที่สำคัญก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร และเรื่องที่เรารู้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนอื่นก็รู้หรือเปล่าคำถามมากมายนะคะที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะทำให้หลายๆคนไม่มั่นใจที่จะเอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์และขึ้นมาพูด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 โดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขารู้เนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง หรือเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาก็รู้กันอยู่แล้วหรือเปล่าจรินจะบอกว่านะคะวันนี้แก้ปัญหานี้ก่อน หนึ่ง ไม่รู้จะพูดอะไรเราก็ต้องกลับไปนั่งทำการบ้านกับตัวเองนะคะว่าเพจที่คุณเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะนำเสนอเรื่องอะไรเพื่ออะไรและเพื่อใครนะคะจะช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนี่คือเปิดเพจมาเพื่ออะไรนะคะแล้วคุณจะสร้างตัวตนเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ยคุณต้องการอะไรจากจุดนี้นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเป็น business plan เป็น business model ที่คุณจะต้องวางและคุยกับตัวเองบางคนมาให้จรินนะคะช่วยในเรื่องของการแกะแงะค้นหาหัวข้อนะคะว่าเขาเนี่ยเก่งมีความสามารถอะไรจรินไม่ได้มีความสามารถที่จะรู้เลยในทันทีนะคะถ้าสมมติว่าเราเองจะต้องมีการพูดคุยทำความรู้จักกันบางคำถามที่เราจะรู้ว่าเขาเนี่ยแหละจะเหมาะกับเรื่องอะไรนะคะอันนั้นก็ต้องมีการมา private หรือมีการมาคุยกันส่วนตัวเพื่อที่จะดึงของของทุกท่านออกมาเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหลายๆคนรู้แล้วว่าตัวเองอชอบอะไรเราก็วางแผนต่อค่ะว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรแก้ปัญหาใครได้บ้างนะคะเราก็ค่อยๆเดินไปทีละจุดส่วนถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้แล้วว่าคุณไม่รู้จะพูดอะไรคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคุณจะทำตรงจุดนี้ไปเพื่ออะไรนะคะและคุณเองมีความรู้อะไรบ้างที่นอกเหนือและพิเศษมากกว่าคนอื่นเราก็ค่อยมานั่งเรียงกันถ้าคุณไม่กล้าพูดทุกคนค่ะพูดกับกล้องกับพูดกับเพื่อนเสียงจะไม่เหมือนกัน acting ลีลานะคะการใช้มือการใช้ตานะคะทุกอย่างคือการฝึกค่ะเจรินพูดคลิปแรกนะคะก็แข็งทื่อตาก็แบบไม่มี feeling อะไรเลยค่ะแต่ว่าพอฝึกเข้านะคะหลายๆครั้งเข้าหนึ่งครั้งก็ยังไม่ดีค่ะสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งจนตอนนี้เนี่ยเป็นสิบ สิบครั้งแล้วค่ะเลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ได้สำหรับคนใหม่นะคะอยากจะให้ค่อยๆเริ่มเดินค่ะไม่มีใครทำดีตั้งแต่แรกแน่นอนค่ะแต่เราจะดีขึ้นถ้าเราเดินไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะและถ้าเกิดคุณไม่วางแผนข้อแรกคุณจะไม่รู้เลยคุณจะเหมือนทำไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่มีจุดหมายคุณต้องรู้นะคะว่าคุณจะทำเพจเนี้ยคุณจะทำคุณค่าเนี้ยคุณจะแก้ไขปัญหาให้ใครมันต้องมีจุดจบของการทำงานนะคะทุกครั้งมันต้องมีจุดจบเพราะไม่เช่นนั้นเองเนี่ยเราจะทำไปแบบเดินเหมือนแบบล่องลอยไปในอากาศไม่ได้นะคะพอคุณรู้แล้วค่ะว่าคุณจะทำเพื่ออะไร ทำเพื่อใครแก้ปัญหาช่วยใครได้นะคะแล้วคุณก็มาฝึกในเรื่องของการนำเสนอค่ะพอฝึกเรื่องการนำเสนอการพูดการคิดหัวข้อการตัดต่อวิดีโอนะคะการตัดต่อวิดีโอแรกๆก็ยากค่ะแต่พอทำไปห้าครั้งสิบครั้งนะคะรับรองว่าทุกคนจะทำทำแบบง่ายมากนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเดินไปทำไประหว่างทางสักประมาณสองเดือนสามเดือนนะแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะทำอะไรคุณกลับไปดูข้อแรกนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามเดือนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขในการที่จะทำคุณต้องกลับไปนั่งคุยกับตัวเองใหม่แล้วว่าเอ้ยฉันเปิดเพจมาเพราะอะไรแล้วฉันจำเป็นจะต้องทำมันมากน้อยแค่ไหนหลายๆคนนะคะที่จรินให้คำปรึกษาเนี่ยในช่วงสามเดือนค่ะจะเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่มท้อและเริ่มกลับมางงกับตัวเองว่านี่ฉันทำอะไรอยู่หลายๆคนมีงานประจำทำอยู่นะคะการที่จะทำเพจบางอย่างเสริมขึ้นมาเนี่ยความเสริมที่เราก็ไม่ได้จะจริงจังกับมันมากมันยังไม่เดือดร้อนในการที่จะทำหรือมันยังไม่มี passion มากพอจรินเคยติดตามบล็อกเกอร์คนหนึ่งนะคะตั้งแต่สมัยเขาทำงานประจำอยู่นะคุณแตน Where to Work Style นะคะต้องขอเอ่ยชื่อหน่อยคือติดตามน้องคนนี้มาตั้งแต่เขาทำบล็อกเกอร์นะคะตัดต่อเองสมัยที่เขายังทำงานประจำอยู่แล้วเขาก็จะมีคลิปออกมาทางช่อง YouTube เนี่ยทุกๆอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์เลยมีวินัยมากๆเลยค่ะผ่านไปสามปีนะคะ สองสาม ปีเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยค่ะช่องเติบโตมีแบรนด์ใหญ่เข้ามาติดต่อเขาแบบอย่างมากมายอ่ะออกงานคือแบบชีวิตเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือจนตอนนี้นะคะน้องเขาออกจากงานประจำแล้วแล้วก็มาเป็นแบบ full time สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ไปเที่ยวได้อะไรแบบนี้นะคะดูแลตัวเองได้อ่าดูแลตัวเองได้ประเด็นมันคือว่าในช่วงที่ก่อนทำงานประจำอ่ะแล้วทำงานเนี้ยด้วยอ่ะซึ่งน้องเขาไม่รู้หรอกว่าทำแล้วเขาได้อะไรแต่เขาทำแล้วเขามีความสุขระหว่างทางคำว่าความสุขระหว่างทางเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากว่าถ้าเกิดคุณจะดีใจไหมถ้าสมมติว่าคุณให้ความรู้กับเขาไปเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมีใครบางคนเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าอุ้ยเขาเอาความรู้หรือเอาเทคนิคเนี้ยไปแล้วปิดยอดขายได้มากขึ้นจนลินดีใจนะทุกครั้งที่คลิปออกไปแล้วมีคนบอกว่าเนี่ยมีน้องแอดมินนะมาดูคลิปคุณจอยลินเนี่ยแล้วก็ยิ้มก่อนตอบ ยิ้มก่อนตอบไลน์เพื่อให้ปรับสภาพให้ร่างกายเราดีขึ้นแล้วก็เราจะได้ตอบด้วยละมุนละม่อมความละมุนละม่อมถ้าเราจิตใจไม่ดีอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะพิมพ์ไปแบบมันก็จะมีน้ำเสียงอยู่ในนั้นด้วยนะคะแค่นี้ค่ะจะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเทคนิคของเราอ่ะมันสามารถที่จะ copy ได้มันสามารถที่จะเอาไปใช้กับคนอื่นได้ด้วยแล้วคนอื่นเขาก็เกิดผลเหมือนเราที่เราใช้นะคะคือความสุขระหว่างทางค่ะคือสิ่งที่มันจะยังไม่ได้รับผลอะไรตอนนี้หรอกแต่ถ้าเกิดคุณเลือกทำในสิ่งที่คุณชอบจริงๆอ่ะมันต้องหาค้นหานะคะว่าคุณชอบอะไรแล้วคุณอยากที่จะนำเสนอมันออกมาในรูปแบบไหนความสุขระหว่างทางเนี่ยแหละค่ะจะทำให้ทุกอย่างที่คุณกำลังทำทุกวันนี้และในอนาคตเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดผลต่อเนื่องได้เพราะความสุขระหว่างทางจะทำให้คุณทำงานได้ต่อเนื่องและความต่อเนื่องจะส่งผลถึงการที่คุณบอกว่าคุณน่ะเป็นมืออาชีพและคุณจริงจังในการทำงานงานนี้ เหมือนน้องแตน Where to Work Style ที่จรินยกตัวอย่างไปนะคะ คือต้องบอกว่าแอบชื่นชมค่ะ ไม่ได้เป็นการรู้จักส่วนตัวนะคะ แต่ติดตามผลงานน้องเขาความมีวินัยนะคะ ความต่อเนื่องและรักในสิ่งที่ทำจริงๆเนี่ย มันถึงเราเรามี สาม ข้อนี้ยังไงเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เออนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่ยังติดคำถามนี้อยู่นะคะ ลองค้นหาตัวเองค่ะว่าคุณอยากจะสร้างตัวตนเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรก็ตามแล้วไม่มีเพื่อ คุณก็ทำได้ไม่นานค่ะ ถ้าใครนะคะที่คิดว่าค้นหาด้วยตัวเองไม่ได้ อยากจะให้จรินช่วยนะคะ ก็สามารถติดต่อทาง inbox ได้เลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ private coaching นะคะ ช่วยในเรื่องของการค้นคุยสิ่งที่คุณถนัดนะคะ แล้วออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนในเรื่องของการทำงานนะคะ รวมถึงดูแลต่อเนื่องนะ สาม เดือนจนกว่าคุณจะตั้งไข่ได้นะคะ อย่าลืมถ้าใครอยากที่จะมีคนช่วยคิดอยู่ข้างกายนะคะ มีเพื่อนนะคะที่คอยพูดคุยด้วยนะคะ แล้วก็ปรึกษาก็สามารถที่จะ inbox มาได้ที่เพจนักขายสายออนไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ